มนุษย์ต่อสู้กับพระเจ้า พระคัมภีร์จากหนังสืออพยพบทที่ 7 ถึงบทที่ 11 บันทึกว่าพระเจ้าตรัสสั่งให้โมเสสพาชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์แต่กษัตริย์ฟาโรห์ไม่ยอม พระเจ้าจึงทำอัศจรรย์10 ประการเพื่อให้กษัตริย์เห็นว่าเขากำลังต่อสู้กับพระเจ้าเขาจึงต้องเผชิญกับภัยพิบัติ10 ประการภัยพิบัติที่ 1 คือแม่น้ำไนล์เป็นสีเลือดปลาตายแม่น้ำส่งกลิ่นเน่าเหม็นภัยพิบัติที่ 2 คือฝูงกบเต็มแม่น้ำไนล์และเข้าราชวังและบ้านเรือนประชาชนทุกหลังคาเรือนภัยพิบัติที่ 3 คือฝูงยุงฝุ่นกลายเป็นยุงเกาะอยู่ตามร่างกายของมนุษย์และของสัตว์ภัยพิบัติที่ 4 ฝูงเหลือบบ้านของชาวยิวและพื้นดินที่เขายืนอยู่เต็มไปด้วยฝูงเหลือบ ภัยพิบัติที่ 5 ฝูงสัตว์ของชาวอียิปต์ล้มตายหมดภัยพิบัติที่ 6 ฝีร้ายพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงเอาขี้เถ้ากอบหนึ่งจากเตาไฟโปรยในอากาศทำให้เกิดเป็นหนองขึ้นตามตัวมนุษย์และสัตว์ภัยพิบัติที่ 7 ลูกเห็บพระเจ้าตรัสกับโมเสสให้ยื่นมือไปยังท้องฟ้าแล้วลูกเห็บจะตกลงมาทั่วแผ่นดินอียิปต์ ภัยพิบัติที่ 8 ฝูงตั๊กแตนโมเสสพูดกับพระเจ้าฟาโรห์ว่าถ้าพระองค์ยังขัดขืนไม่ให้ประชาชนอิสราเอลออกไป พระเจ้าจะบันดาลให้มีฝูงตั๊กแตนมามากมายจนที่พื้นดินมองอะไรไม่เห็นและมันจะกินทุกอย่างภัยพิบัติที่ 9 ความมืดมาปกคลุมอียิปต์เป็นเวลา3 วัน ไม่มีใครออกจากบ้านได้ เพราะมองอะไรไม่เห็นภัยพิบัติที่ 10 บุตรคนแรกของชาวอียิปต์จะต้องตายรวมทั้งบุตรของพระเจ้าฟาโรห์ด้วย หลังจากภัยพิบัติพระเจ้าฟาโรห์ต้องยอมแพ้พระเจ้า ชาวอิสราเอลจึงพากันออกจากประเทศอียิปต์ ในชีวิตของเราถ้าเราขัดขืนพระเจ้าไม่ยอมทำตามน้ำพระทัยพระองค์ผลเสียก็เกิดกับตัวเราเองด้วย
พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng